คนเตรียมมาอยู่ทีมหนูนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะล้างแค้น
พี่วินไม่น่ารักครับ อ่ะ เปิดห้องให้แล้ว
ล้างแค้นพี่วินด้วยกันนะคะ ใครที่เข้ามาทีมหนูอ่ะ
<laughs>
เข้าสลับมาเร็วทุกคน เต็มแล้ว
พี่จะไถหนูออกมา พี่จะแกล้งหนู
โอ๊ยแล้วไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินไปไหมอ่ะ อยู่ดีวิ่งเข้าเป้าหมาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เกินไปเปล่า หนูมาที่ไรหนูเจอตัวนี้ทุกที่เลยอ่ะเอ้ย
ไป ไป ตาตาใครหน่อยนะ ไป
ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่าเขาใจร้ายกับเราขนาดไหน ต้องมาปก
พี่ขอโทษได้ไหม
ต้องมาปกป้องเราแล้ว
เฮ้ย อย่าทำ อย่าทำทีม
อืมสุภาพบุรุษ ใช่ สุภาพบุรุษเกินปุยมุ้ย
โอ้ยมันโดนขัดได้ว่ะ
พี่วินให้หนูได้เกิดหน่อยได้ไหมอ่ะ สักคลิปหนึ่งสักสักสักเกมหนึ่งอ่ะ
แต่เกมหนึ่ง อ่าได้
คือแบบเออะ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 ให้ตายให้แพ้เดี๋ยวเขาจะแบบ ไม่อยากอยู่ทีมกับหนูอ่ะ พี่วิน
ทักทายเฉยๆ
เป็ด ลื่นปื๊ดเลยลื่นปื๊ดจนแบบเดินไม่
หรือยังไงยังไง
พี่วินอยาก พี่วิน หนูบอกว่าอย่า
อุ้ยโดนขัดอุ้ยอุ้ยโดนขัด โอ้โหรอดเฉย
ทำไมมันใจร้ายกับหนูคนอื่นก็มีให้ดันนะไม่ดันนะ ไม่เอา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 
ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปไหน
หนูมี flicker หนูมี flicker หนูเข้าบ้านเลยนะบอกให้ อายายาอุ้ยเหมือนเขาแบบเดินตามหรือว่าเขาออกวะ <laughs> มันเลยเดินตาม
ไม่เขาปกป้องหนูอยู่
ทุกคนทุกคนมันเอาในป้อมมันเอาในป้อม
<laughs>
หัวร้อนแล้ว พี่วินหัวร้อนจะช็อกตายแล้วทุกคน
เออ อุ้ยชอบใจจังเลย
สะใจอะไรเบอร์นั้นก็ไม่รู้
คน sorry sorry ลืมปิด map เลยนะฮะ
เออเห็นไหมทีมตรงข้ามเขาก็รู้หมด
ทีมหนูนั่นแหละ
อืมถึงรู้ก็ตายอยู่ดีเนี่ยตอนเนี้ย เอ้าล็อกว่าวอีกยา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 
เอาเหรอจะเอาเอาเหรอ
กลับมาผู้บอกกลับมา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 ก่อน
พี่ไม่มี flicker เฉยๆนะ
เหนื่อยจัง
I fight
อย่าให้คิดเฮ้ย
and justice.
เฮ้ย บอกว่าอย่าไงพี่วิน คน
เออ
ช่วยหนูด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่แกล้งแล้ว กลับบ้านก่อน
เอาเถอะแต่ว่าคนอื่นก็พร้อมจะแกล้งหนูต่อ โอ้ยเอ้ยเกินไปไหมล็อกก็ว่าวด้วยทำไงดีเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้คนข้างหลังที่ขึ้นมาไม่เห็นเหรอว่าฉันโดนยำอ่ะ
เสียเนี่ยรอดเลยเนี่ยเสียเนี่ยรอดไปเหอะฆ่าหนูได้ก็พอแล้ว
ดูสิ สงสารเขานะครับจะทำอะไรต้องระวัง เออทำไม
No one is above the law.
อุ้ย อันนี้เราตายอ่ะ
Never give up.
อุ้ยอุ้ยเขาอยู่ข้างล่างค่ะ อุ้ย ว้าว อุ้ย
อุ้ยไม่โดน
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
หนูไม่มีเสียงแล้วก็หมดคำจะพูดกับพี่วินแล้วอ่ะ ทุกคนก็ดูเอาดูเอาดูเอานะคะ ดูเอา
พอเล่นวับกลับทัน
ไม่ออกจากบ้านกลัวโควิดใช่ค่ะถูกต้อง แสดงว่าพี่วินเป็นโควิดนะทุกคนพี่วินเป็นตัว
อ้าวมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิ
พี่วินเป็นตัวคอส
ยังไง
หนูไม่มีอะไรพี่วินนะ ช่วยช่วยหนูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเซเนียมาทันนี่เกือบแล้ว
น่ารักมากเลย
เฮ้ย
ทุกคน
Do what's right.
ไม่ต้องไปไหนหรอกเชื่อหนูเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะมาลุมฆ่าหนูอยู่ดี
มาแล้ว
อ้าวยังไม่ทันพูดจบ มาตอนไหนไม่รู้ด้วยกำลังเดินแค่แค่หันหลังอ่ะแบบแค่ก้าวเดียวอ่ะทุกคนแล้วอยู่ดีมาจากไหนไม่รู้
ได้ค่าหนูก็พอแล้ว
งงมาก ได้ค่าหนูก็พอแล้วแล้วก็จบเกมเลยอ่ะ คือยังไงก่อน
<laughs>
ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ